สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วเริ่มแล้วกำลังจะวอร์มนะคะ ทวนท่าให้น้องเนื่องจากว่าน้องเอ่อลาไปถ่ายรายการหลายวันนะคะกำลังทวนท่าให้น้อง ตามทันเพื่อนแน่นอนค่ะ เช้านี้มาซ้อมเดี๋ยวเย็นนี้น้องก็จะไปงานที่มมสนะคะ งั้นน้องเด็กเอ่อของวงของวงสาวหน่อยขึ้นทุ่มหนึ่งพอสามทุ่มเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้มมสก็ฝากไปกำลังใจได้เด้ออ่าพอแหลม
เมื่อนี้วันเกิดพ่อแหลม
เพื่อนว่า ย้อนหลังก็ได้ย้อนหลังก็ได้เพื่อนว่า
ฮักแพงสวัสดีครับมาถึงกินตอนตอนไหนเนี่ยเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ได้พักอยู่ป่ะเนี่ย
ค่ะ
ได้พักเจ็ดชั่วโมงเนี่ย
พักอยู่ค่ะทั้งคืน
แต่หน้าตาดูอิดโรยอยู่นะ
อิดโรยคือ
แพ็กเกจอธิบาย
แบบว่าเหนื่อยๆไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนน้อยอะไรแบบนี้ ดูแบบจะร่วงโรยเลยตลอดเวลา
นึกว่าอิดก่อบ้านอิดก่ออะไร
โอ้ยพอตุย
เอาเขาจะไป
ไปแม่ไปแม่เขาเอิญผู้หญิงคืนคืนแม่
รอจะทิ้งเข้าอยู่แล้ว
ผู้หญิงไปฟ้อนค่ะ ไปจ้าไป
อย่าถ่ายนะคะมีคนตัดนะคะ
เอาอีกแล้ว
แบบใดอะ
อยากไปคบแผนอีกแล้ว
แบบใดแบบใดโอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะโอ้ตำตำอ้าวซ่อมฟ้อนซ่อมฟ้อนมาที่เนี่ย <laughs> ไม่ทันแล้วเขินไม่ได้ซูมเลยถ่ายแบบไกลมาก <laughs> เห็นแล้วเนาะมาเอามันน่ารักดีด้วยล่ะน่ารักดีด้วยล่ะไม่มันเห็นไกลๆอ่ะเนี่ยยืนบังอยู่เออแล้วก็ทำให้ดูเหมือนเดิม <laughs> ให้เดี๋ยวเบิ่งคือเก่าเปิด <laughs> แม่นตากระตันยางมันไก่เองโมเมนต์น่ารักน่ารักแอบส่องลูกสาวค่ะพี่น้องฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันมันเป็นท่าเต้นในเพลงเพลงหนึ่งนี่แหละพี่น้อง <laughs> ไม่ไม่ได้ทำกวนๆอะไรนะ <laughs> เอาสิแอบดิคิดว่าแอบมิดอยู่บ่สีสันพี่น้องฟันขึ้นซ้อมมื้อแลงนี้เรามีงานที่มมสเด้อค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ฝากไปให้กำลังใจทีมงานอ่าบ๊ายบายกับพ่อแหลมแล้ว เออ ชาร์จพลัง ตัดภาพมาแล้วซ้อมเต้นซ้อมฟ้อนเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตัดภาพไปตัดภาพมาเนื่องจากว่าเพลงนะคะ ที่ใช้ในการซ้อมอาจจะมีลิขสิทธิ์หรือว่าเป็นสคริปต์ที่เราใช้ในการทำโชว์ในฤดูกาลนี้นะคะ ยังบ่ทันได้เปิดเผยก็ขออนุญาตตัดภาพไปตัดภาพมา เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม แม่นหยังนั่น อินติ
รอ
เออ
รอดูตอนเย็นของ
มื้อนี้เป็นแดนบางๆตา เพราะว่า
รอดูกลุ่มพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนหนึ่งไปงานลำซิ่งนะคะทีมเจนนี่แดนไปงานลำซิ่ง
แต่วันที่สิบปฐมนิเทศให้มาทุกคน
แล้วก็อีก บางส่วนนะคะ ต้องเตรียมตัวไปงานมินิเย็นนี้นะคะมันก็เลยเป็น
สองวงเลย ใส่เสื้อสีชมพู
บางๆตาเนาะค่ะ
วันที่สิบ
แดนมื้อนี้เรา
ซักให้ด้วยลูก ใครที่ยังไม่ได้ซักซักไว้ปฐมนิเทศมาทุกคนนะครับ
วันที่สิบนะคะ
บอสกับซอ
มีปฐมนิเทศมื้อนี้ เอ่อ วันที่สิบบอสโจเข้านะคะ
พ่อกับมา
ปฐมนิเทศ ให้มาทุกคน
หลังวันที่สิบจะลงภาพคอนเสิร์ต
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมากถึงมากที่สุดค่ะพี่น้องมาช่วง
ยาวเลย เราจะเก็บ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเหลือโชว์ใหญ่เราให้ครูทำ
มาซ้อมช่วงกลางวันก็สิเป็นร้อนจักหน่อยเดี๋ยวหน้าตาแต่ละคน
อย่าขาดอย่าลาเด้อคุณได้กัน
ก็อาจสิเป็น เมื่อยๆร้อนๆนะคะ ตามที่ทุกท่านเห็น
ถ้าไม่มีธุระจำเป็นก็
นี่ต้องขอบคุณทีมผู้บริหารนะคะบอสโจซอรถเพิ่นเล็งเห็นว่าอากาศร้อนเพิ่นออกพัดลมมาให้ตั้งหลายตัวเบิ่งพู้นล่ะพี่น้อง
งดลาก่อน
อือ ก็พอได้ปัดเป่าคลายร้อนไปได้บ้างนะคะพี่น้องค่ะ เราก็ติดตั้งพัดลมแบบนี้
ระหว่างนี้นะครับ
เออ
คือมันมันมันสิบ่ทันได้ลงท่าใหม่ก็คือรอเพื่อนๆก่อน บางคนก็กำลังเดินทางมา มาเพิ่มนะครับ
ให้พี่น้องเบิ่งโมเมนต์ในช่วงนี้ไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นึกออกบ่ แล้ว
เราก็ถ่ายท่าฟ้อนท่ารำมาให้เบิ่งบ่ได้
ที่ ที่พูดวันนี้คือ
เพราะว่าเป็นความลับอยู่นะคะเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์เปิดวงนี้ได้ข่าวว่าลำเพลินโชว์เวที
ว่าว่าว่าไหนที่ว่าเป็นการให้กันไหมที่ว่าเป็นการบอกเพราะว่าเพลงมันมันก็แกะมา
ใหญ่ขึ้น
น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วบอก
จอเยอะขึ้น
ใช่ไหม
เอ่อ ออกแบบรูปแบบแบบสนุกสนาน
ตอนเกะลายหรือว่าตอนเต้น
รูปแบบแบบอลังการแน่นอนชุดขนหัวปีนี้ก็
แรกๆกับคือจังกับคือจังพ่อได้อยู่ ไอ้เต้นเป็นไล่กับเต้นได้อยู่
ที่สุดอะพี่น้อง ถือได้ว่า
แต่พอใจคาแล้ว
สุดๆจริงๆนะคะเพราะว่าแอดมินกับน้องโตเกียวก็เฮ็ดงานอยู่ห้องชุดเนาะพี่น้อง
เต้นเป็นแล้วทำไมถึงขี้เกียจ ให้สอบลงไป
เห็นชุดเห็นหัวเห็นขนแล้วแบบอืม
มันมันยิ่งต้องเป๊ะไหมหรือว่ามันยิ่งต้องเก่งขึ้นบ่
อยากให้พี่น้องติดตามให้กำลังใจนะคะไม่ว่าจะโชว์นะคะ
ถือบ่
โชว์ปีนี้นะคะ
อืม มันควรที่จะไป
โชว์ใหญ่นี่
ไปอย่างอื่นได้แล้ว
เยอะมากโชว์ใหญ่เยอะมากนะคะ ปีนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ รับสมัครเจ้าภาพ
พอพอวนกลับมาเต้นเพลงเก่าก็ยังเต้นเหมือนเดิมอยู่
บ่จำกัด อัดบ่จำกัดจำนวนนะคะพี่น้อง
ไม่ใช่เหมือนเดิมสิ เต้นแย่กว่าเดิมอีกบางในบางคน
ถือว่าเราค่อนข้างที่จะพร้อมมาระดับหนึ่งแล้วนะคะพี่น้อง
บางคนที่ดีแล้วก็ ก็ขอชื่นชม
เดี๋ยวหลังวันที่สิบเพิ่นจะมี
ไล่กับเปลี่ยนมาแล้ว
ปฐมนิเทศเดี๋ยวเราก็สิได้อัปเดตอีกว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้ถือว่า
รอติดตาม รอติดตามข่าวสารได้เลยนะคะพี่น้องคะ
มันเป็นการสอนที่ ที่ใจดีที่สุดไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการด่ากันเกิดขึ้นเลยนะ
บ่ว่าจะเป็นลำเรื่อง เพิ่นก็ซ้อมอย่างเข้มข้น แม้แต่กระทั่งซ้อมก็ยังแบบ
บอกเคยด่ากันเลย
น่าดูอะ เอออยากอยากให้
แล้วก็ไม่อยากด่าด้วย
ออกงานเร็วๆ อยากให้ทุกท่านได้ดู
ทุกคนเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน
นะคะ เออ อันนี้ก็ขอขออนุญาตพากย์เสียงทับ
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแต่ละคนเหนื่อยเหมือนกันฉะนั้นเราอย่าเอาเปรียบเพื่อน
เพราะว่าเพิ่นก็อาจจะเว้าเรื่องค่อนข้างที่จะ
เต้นผิดก็ได้ว่า
ซีเรียสนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นการแบบว่า
เต้นผิดไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อ่า เขาเรียกว่าอะไรบีบให้น้องๆได้ตั้งใจได้มีกำลังใจในการฝึกซ้อมในช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ
แต่ว่า เต้นซ่าน นั่นล่ะ
เออ มื้อแลงมื้อแลงเด้องานมมสอย่าลืมเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ ไปให้กำลังใจทีมงานเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ไปงานโชว์มินิเย็นนี้ที่มมสนะคะ
แม่
ในข่าวว่าวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดนะคะ จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ รอติดตามได้ที่ช่องบอสโจนะคะเพิ่นให้ข่าวมาแล้วเนี่ยจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นไลฟ์สดแรก อี พี แรกหลังจากปิดวงนะคะ พี่น้องคะเสียงแอดมินพากย์ก็สิเป็นมุบๆมิบๆเสียงเบาๆจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเสียงดังมันจะไปตัดกับเสียงที่
หรือท่าไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แม่
อ่าเพิ่นกำลังคุยกันกับเด็กน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
พี่มีหลายคนมากเลยที่แบบเขาใส่ท่าเขาเต้นเป็น พี่หลิวพี่จอนนี่พี่นิวตันพี่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยถามได้หมดเลยแต่เขากาถามอีกสองคน
เออ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องน้องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL เบิ่งคลิปจนจบบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อถือเป็นการ support ช่องน้องต้นหลิวนะคะ พี่น้องคะเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เวลาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพเนาะพี่น้องเนาะ
ชวนอยู่ชวนอยู่ค่ะอาจารย์
เออฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราสาวน้อย
เงียบๆคนมาเข้ากับเปิดมา
ลำเพลินโชว์นำนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนเป็นอย่างดีตลอดมานะคะ พี่น้องขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีความสุขขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้องเอ้าแอดมินก็หาแนวเว้าไปเว้าจนบ่ได้หายใจ พี่น้องก็อย่าฟ้าวรำคาญเพราะว่าขออนุญาตเว้ากลบเสียง เดี๋ยวมันสิบ่ฮอดแปดนาทีเราก็หาเว้าไปให้มันครบแปดนาทีค่ะพี่น้องอย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อลงคลิปก็ฝากเบิ่งคลิปให้แหน่เบิ่งให้มันวิวหลายๆให้ได้ปังๆมันๆไปนำกันนะคะพ่อๆแม่ๆก็ได้มีคลิปเบิ่งช่องน้องต้นหลิวได้ยอดวิวก็มีรายได้เสริมนะคะ พี่น้องคะ อืม ถือว่า อ่า ถือถือว่ามื้อนี้ก็เต็มที่แล้วพี่น้องช่วงเช้าอะ ช่วงตอนที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วก็น่าจะได้ปล่อยพักแล้วนะคะ แล้วก็นัดอีกทีช่วงบ่ายสำหรับแดนเซอร์สำหรับส่วนหนึ่งที่ไปงานมินิก็ไปงานมินินะคะ แต่ว่าส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็ยังทำการซ้อมต่อไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนำ เอ้าคาดว่าคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า